ตำนานสังเวียนเลือด อาคมและหยาดเหงื่อแห่งยอดนักสู้ เสียงปี่ชวาแว่วมาแต่ไกล กลิ่นน้ำมันมวยโชยแตะจมูก ผสมกับกลิ่นควันธูปที่ลอยอวนอยู่ในค่ายมวยโบราณ คุณเคยสงสัยไหมว่าในวินาทีที่นักมวยก้าวขาข้ามเชือกขึ้นไปบนสังเวียน อะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขากล้าเผชิญหน้ากับหมัดเท้าเข่าศอกที่พร้อมจะปลิดชีพได้ทุกเมื่อ มันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อหรือวิชา แต่มันคือศรัทธาที่มองไม่เห็น วันนี้เราจะดำดิ่งสู่โลกลี้ลับของเครื่องรางนักมวยไทย สิ่งของที่อาบชโลมด้วยมนตราและวิญญาณบรรพบุรุษ เรื่องเล่าตำนานขลัง ตอนนักมวยกับเครื่องรางของขลัง หนึ่ง มงคลและผ้าประเจียด ปราการด่านแรกของจิตวิญญาณ เมื่อนักมวยเริ่มรำไหว้ครู สิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือมงคลบนศีรษะ นี่ไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันคือของสูงที่ถูกถักทอจากด้ายสายสิญจน์และผ้าดิบ ลงอักขระเลขยันต์โดยครูบาอาจารย์ ลองนึกภาพนักมวยในอดีตที่ครูมวยต้องบริกรรมคาถาจนหยดเหงื่อเข้าตา ก่อนจะสมมงคลให้ด้วยมือที่สั่นเทามงคลนี้เปรียบเสมือนเกราะคุ้มครองกระหม่อมจุดที่เปราะบางที่สุด และกฎเหล็กก็คือห้ามวางบนพื้น และต้องให้ครูถอดให้เท่านั้น หากใครฝ่าฝืนว่ากันว่าขวัญจะหายและพ่ายแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้ง ต่อมาที่ต้นแขนประเกียรติสีแดงชานดั่งเลือด และที่ขาวบริสุทธิ์ถูกรัดแน่น ภายในซ่อนตะกรุดหรือว่านวิเศษไว้ มันคือความเชื่อเรื่องคงกระพันชาตรีทำให้นักมวยกล้าบุกตะลุยเข้าไปกลางพายุหมัดโดยไม่เกรงกลัว สอง ของวิเศษที่ต้องกินและอม ความลับใต้เหงือกและหยดน้ำ ในสมัยที่ยังไม่มีเวย์โปรตีน นักมวยโบราณมีว่านเป็นยาชูอึด ว่านหลายชนิดถูกปลูกในวันมงคล รดน้ำด้วยคาถา เมื่อถึงเวลาชก นักมวยจะเคี้ยวหัวว่านสดๆ รสชาติที่ขมปร่าแต่แฝงด้วยพลังที่ทำให้ผิวหนังเหนียว จนดาบฟันไม่เข้า หมัดชกไม่ยุบ นอกจากเคี้ยวแล้วยังมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่า คือการอมพระเครื่อง ในอดีตนักมวยบางคนอมพระไว้ในปากขณะชก และทำให้พุทธคุณคุ้มครองอย่างใกล้ชิดที่สุด แต่ลองจินตนาการดูสิครับ ในนาทีที่โดนหมัดฮุบเข้าเต็มกาม พระเครื่องนั้นอาจจะหลุดลงคอหรือทำให้สำลักได้ ปัจจุบันจึงเปลี่ยนมาเป็นการพกผ้ายัน พิสมรใบลานลงยันรูปสามเหลี่ยมไว้ในประเจียดแทน เพื่อความคล่องตัวและปลอดภัย สาม รอยสักและพิรอด ความเจ็บปวดที่เป็นอมตะ เขาทรายแกเล็กซี่ยอดมวยโลกยังเคยเผยความลับว่ารอยสักยันต์น้ำมันคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำคัญ การสักไม่ใช่แค่การฝังเข็มลงบนผิวหนัง แต่เป็นการอัญเชิญครูเข้ามาสถิตอยู่ในตัว เมื่อใดที่โดนรุกหนัก ความเจ็บปวดจากรอยสักจะปลุกสัญชาตญาณสัตว์ป่าให้ฮึดสู้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือพิรอด เครื่องรางที่ทำมาจากหวายหรือกระดาษสาถักเป็นเงื่อนตาย หากเป็นกำไรพิรอดชนิดงูสองตัวคลื่นหางกัน นี่คือเป็นของ rare item ที่ทำได้ยากยิ่ง เชื่อกันว่าพลังในการป้องกันอาวุธทุกชนิด และช่วยให้นักมวยรอดจากวิกฤตบนเวทีได้อย่างปาฏิหาริย์เหมือนชื่อพิรอดที่หมายถึงการรอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง สี่ ตะกรุดปาฏิหาริย์หมัดทะลวงเหล็ก มีเรื่องเล่าของนักมวยที่เก่งกาจยุคคาดเชือกคนหนึ่ง พกตะกรุดมหาอุดไว้ในผ้าประเกียรติแขนในการเปรียบมวยครั้งสำคัญ เขาถูกคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่กว่ามาก รุกไล่จนเข้ามุม และถูกระดมหมัดใส่ไม่ยั้ง แต่ปรากฏว่าคู่ต่อสู้รู้สึกเหมือนชกเข้ากับกำแพงหิน ทุกครั้งที่หมัดปะทะร่างกายนักมวยคนนี้ คู่ต่อสู้จะเจ็บมือเองจนกระดูกนิ้วแทบแตก ในขณะที่นักมวยพกตะกรุดกลับไม่มีรอยช้ำเลยสักนิด จนกระทั่งได้จังหวะสวนกลับเพียงหมัดเดียว คู่ต่อสู้ถึงกับกระเด็นไปกองนิ่ง เป็นที่โจษจันว่าตะกรุดนี้ช่วยสะท้อนแรงกระแทกกลับไปหาผู้ทำร้าย ห้า รอยสัก ตำนานหนุมานคลุกฝุ่น นี่คือเรื่องเล่าต่อกันหนาหูในค่ายมวยแถวภาคกลาง เมื่อนักมวยคนหนึ่งที่มีรอยสักหนุมานเต็มหลัง ถูกเตะเข้าที่ก้านคอจนสลบเหมือดคาเวที กรรมการสับมือไปถึงเลขแปด ทันใดนั้นเรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น ร่างที่นิ่งอย่างสนิทกับกระตุกอย่างแรง เหมือนมีวิญญาณเข้าสิง เขาลุกขึ้นมาด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ท่าทางว่องไวผิดมนุษย์ ข้ามหัวคู่ต่อสู้ไปมาดั่งลิงลม แล้วใช้ท่าหนุมานถวายแหวนเผด็จศึกในพริบตา หลังจากการชกเจ้าตัวจำอะไรไม่ได้เลย เชื่อกันว่านั่นคือปาฏิหาริย์ของขึ้นจากรอยสักที่ช่วยกู้ชีพในวินาทีสุดท้าย หก พระเครื่องปาฏิหาริย์แคล้วคลาดปากเสือ ในอดีตนักมวยใจเด็ดอมพระปิดตาไว้ในปากระหว่างชก ปรากฏว่าในยกที่สามเขาพลาดท่าถูกศอกสั้นจามเข้าที่กลางหน้าผากอย่างแรง เสียงดังปึ๊ก คนดูทั้งสนามปิดตา เพราะคิดว่าต้องแตกเลือดสาดสยองแน่ๆ แต่พอเช็ดเลือดออกมากลับพบเพียงรอยแดงเหมือนโดนยางดีด ผิวหนังไม่ฉีกขาดแม้แต่นิดเดียว ครูมวยเชื่อว่าพุทธคุณของพระปิดตาช่วย ปิดทางบาดแผลไม่ให้เลือดตกยางออก จนกลายเป็นที่อัศจรรย์ใจแก่ผู้ที่พบเห็น เจ็ด พิรอด วีรกรรม ชกคนหาย มีตำนานเล่าถึงนักมวยที่สวมแหวนพิรอดถักจากพระเกจิดังขณะที่เขากำลังจะถูกคู่ต่อสู้จับเบี่ยงทิ้ง ทันทีที่ร่างกายของเขาสัมผัสกับพื้นคู่ต่อสู้กลับมองเห็นเขาเป็นภาพซ้อนหรือบางจังหวะก็มองไม่เห็นตัวเขาเลยเมื่อนักมวยคนนี้หายตัวได้ในระยะประชิดทำให้คู่ต่อสู้ชกวืดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเสียขบวนไปหมด ปาฏิหาริย์นี้ถูกเรียกว่าณจังงังหรือการทำให้คู่ต่อสู้มึนงงด้วยอำนาจของเงื่อนพิรอดที่แก้มัดไม่ออก แปด ผ้ายันปาฏิหาริย์ลมเพลมพัด เรื่องเล่าจากสนามมวยบ้านนอกระหว่างที่นักมวยคนหนึ่งกำลังจะเสียทีเพราะแรงหมดเขาหยิบผ้ายันโบกสะบัดที่เส้นอยู่กางเกงขึ้นมาซับเหงื่อทันใดนั้นเองลมกรรโชกแรงพัดวูบเข้ามากลางสังเวียนอย่างไม่มีสาเหตุฝุ่นทรายตลบอบอวนจนคู่ต่อสู้ตาพร่ามัว ทำให้นักมวยคนนี้ใช้เฮือกสุดท้ายประเคนแข้งเข้ายอดอกจนชนะไปได้อย่างน่าอัศจรรย์หลายคนเชื่อว่าผ้ายันผืนนั้นเรียกพลายลมมาช่วยบดบังทัศนวิสัยศัตรู เก้า พิสมรเกาะคุ้มกันคุณไสย ในการประลองมวยข้ามถิ่นครั้งหนึ่งฝ่ายตรงข้ามขึ้นชื่อว่ามีวิชาอาคมสามารถเป่ามนต์ให้คู่ต่อสู้ขาอ่อนแรงได้แต่นักมวยฝ่ายพระเอกสวมพิสมรลงอาคมไว้ที่เอวตลอดการชกคู่ต่อสู้พยายามร่ายมนต์ใส่ตลอดเวลาแต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยเพราะพิสมรทำหน้าที่เป็นกำแพงมนต์กันสิ่งชั่วร้าย จนฝ่ายที่พยายามใช้มนต์ดำเกิดของเข้าตัวจนอาเจียนเป็นเลือดและแพ้ไปเองเป็นการพิสูจน์ว่าของขลังสายพุทธคุณนั้นเหนือกว่าวิชาสายดำสรุปได้ว่าปาฏิหาริย์เหล่านี้อาจดูเกินจริงในยุคปัจจุบันแต่สำหรับนักสู้ในอดีตมันคือขวัญและกำลังใจที่ทำให้มนุษย์ธรรมดากลายเป็นยอดคนบนสังเวียนได้จริงๆครับ เครื่องรางของขลังเหล่านี้อาจมองดูเป็นเรื่องลี้ลับหรือความเชื่อส่วนบุคคลในสายตาคนรุ่นใหม่แต่สำหรับนักมวยไทยของดีเหล่านี้คือกำลังใจที่ช่วยให้พวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายอย่างไรก็ตามไม่ว่าตะกรุดจะขลังแค่ไหนหรือว่านจะเหนียวเพียงใดสิ่งสำคัญที่สุดที่ครูมวยทุกคนพร่ำสอนก็คือระเบียบวินัยและการฝึกซ้อมพระเครื่องรางคือส่วนเสริมแต่ฝีมือคือของจริงก่อนจะจบค่ำคืนนี้ไปหากคุณต้องก้าวขึ้นไปบนสังเวียนชีวิตของคุณเองคุณมีเครื่องรางแห่งความเชื่อมั่นติดตัวไว้หรือยังครับ